สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WAWA beauty นะคะ วันนี้พี่ต่ายจะมาตอบคำถามคำถามนี้นะคะ ทุกคนนะนี่นะคะคำถามมีอยู่ว่าพี่ต่ายคะตอนนี้ผมเป็นสีน้ำเงินนะคะอยากได้สี หม่นหม่น จะต้องลงสีอะไรทับคะอันดับแรกนะคะ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าฐานผมสีน้ำเงินนะคะน้ำเงินแบบไหนนะทุกคนเป็นน้ำเงินแบบนี้ไหมนะคะ อ่ะ หรือว่าสีเขียวนะคะแล้วโทนหม่นที่เราอยากได้คือโทนไหนนะทุกคนเป็นเป็นเป็นเทาหรือว่าเป็นแค่ออกประกายหม่นๆนะคะแต่ถ้าจะให้ดีนะคะก็ควรจะฟอกก่อนนะคะเคลียร์ผมนะเคลียร์พื้นผมให้ฐานผมของเราอยู่ระดับเขียวอ่อนๆนะเขียวจางๆนะทุกคนมันจะง่ายต่อการที่เราจะทำสีเทานะคะจะได้เทาที่ออกมาสวยนะคะหรือถ้าสามารถเคลียร์ได้มากกว่านั้นก็จะดีมากนะคะทุกคนนะคะแต่ถ้าแบบไม่อยากฟอกและอยากลงสีทับไปเลยนะคะเราจะลงสีอะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทดสอบกันนะคะพี่ต่ายออกตัวก่อนนะว่าพี่ต่ายก็ยังไม่รู้นะแล้วพี่ต่ายก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะแต่พี่ต่ายจะพยายามหาสีนะที่พี่ต่ายคิดว่ามัน มันน่าจะโอเคนะคะแต่ถ้าจะให้เป็นเป็นเป็นเทาเลยคงไม่ได้นะทุกคนก็คงจะแบบแค่ออกประกายมันหมุนหรือเป็น พี่ต่ายไม่พูดดีกว่าเพราะพี่ต่ายก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไรนะคะทุกคน ชอบผมสีน้ำสีน้ำเงินนี้นะพี่ต่ายรู้สึกว่ามันมัน มันเข้มเกินไปนะทุกคนมันสีมันทึบเกินไปนะพี่ต่ายขอขอเคลียร์สักหนึ่งรอบนะคะโดยการโดยการฟอกพี่ต่ายขอฟอกสักหนึ่งรอบนะคะทุกคนเคลียร์ให้มันให้มันจางกว่านี้หน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเข้มมากๆเลยนะคะพี่ต่ายคิดว่าถ้าใส่สีอะไรลงไปอ่ะมันมันก็คงแบบที่จะหม่นยากอ่ะที่จะเป็นออกโทนโทน โทนหม่นยากนะคะดังนั้นนะพี่ต่ายขอเคลียร์หนึ่งรอบนะคะทุกคนโดยโดยพี่ต่ายจะใช้ผงฟอก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าผมยังแข็งแรงอยู่นะคะทุกคนแต่ถ้าใครนะคะผมที่อ่อนแอนะแล้วถ้าอยากเคลียร์ก็ใช้ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนนะ อ่ะพี่ต่ายจะขอใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะไฮ เก้าเปอร์เซ็นต์ ขอเคลียร์หนึ่งรอบนะคะแล้วเราค่อยมาหาสีเพื่อหักล้างกันนะคะ ระหว่างรอสีนะคะเราก็มาคุยกันเล่นๆนะทุกคนพี่ต่ายต้องออกตัวก่อนนะคะว่าพี่ต่ายอ่ะไม่ได้ไม่ได้เก่งเรื่องสีนะคะทุกคนก็คือพี่ต่ายก็แค่เหมือนทุกคนอ่ะ กำลังเรียนรู้เหมือนทุกคนนะคะ แต่ที่พี่ต่ายมาทำช่องนะคะเอาเอาเรื่องจริงเลยนะเอาเรื่องจริงเลยคือ อยากได้เงินนะคะ <laughs> อยากได้เงินนะคะก็คืออยากจะมีช่องนะคะเพื่อจะสร้างรายได้ของเราในระหว่างที่เราทำงานนะคะอย่างในระหว่างที่เราหยุดหรืออะไรนะคะให้ช่องเราดำเนินไปนะแต่ว่ามัน ก็ไม่ได้หวังว่ามันจะได้เยอะนะแค่หวังว่าให้มันให้มันทำเงินของให้เราไปเรื่อยๆนะคะคือไม่ได้คิดว่าเดือนหนึ่งจะต้องได้เยอะหรืออะไรนะคะ จะบอกว่าไม่หวังก็ก็หวังนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าคนติดตามเราก็ยังน้อยนะทุกคนนะ แต่พอมามาตอนแรกนะกะว่าจะเปิดช่องแล้วก็ทำลงคลิปไป เล่นๆนะคะทุกคนแต่ว่าพอมาทำพอเรามาทำจุดนี้จริงๆแล้วนะหลายๆคนก็จะมีคำถามนะคะถามพี่ต่ายแบบ แบบนู้นแบบนี้นะคะโดยที่จริงๆแล้วบางทีพี่ต่ายก็คำถามที่ทุกคน ถามพี่ต่ายนะพี่ต่ายก็ ก็อยากรู้เหมือนกันนะคนแล้วก็ยังไม่รู้คำตอบนะ พอทุกคนถามพี่ต่ายก็ต้องมานั่งคิดนะ เออมันกลายเป็นว่าพี่ต่ายนะคะอยากรู้ก็ต้องต้องหาคำตอบนะแล้วก็ต้องมาหาเหมือนเหมือนเหมือนต้องมาหาคำตอบให้ทุกคนนะคะ อ่าแต่ยังไงนะพี่ต่ายก็ขอบคุณนะที่ทุกคนสนับสนุนนะกดติดตามกดติดตามช่องพี่ต่ายนะเพื่อให้พี่ต่ายอ่าเปิดรับรายได้ได้ในใน YouTube นะคะทุกคนถึงมันจะไม่มากนะคะแค่เป็นแค่เงิน เดือนแค่ ไม่ถึงร้อย <laughs> เดือนหนึ่งไม่ถึงร้อยนะคะทุกคนมันอาจจะเป็นเงินแค่เล็กน้อยนะทุกคนไม่ไม่ได้เยอะนะเพราะว่าช่องเราไม่ได้โตนะคะแต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งช่องของเราจะโตนะคะทุกคนขอบก็ต้องขอบคุณมากนะแต่ถ้าใครถ้าใครเปิดช่องนะคะก็บอกพี่ต่ายได้นะพี่ต่ายจะไปกดติดตามให้นะคะทุกคนนะพี่ต่ายก็อยากให้ทุกคนแบบ มีช่องมีรายได้ที่มันที่มัน มาแบบ ปล่อยมันแล้วก็มันก็มาเรื่อยๆนะคะที่เราทำงานไปก็มีช่องของเราไปนะคะ ร้านพี่ต่ายนะเป็นร้านแถวชานเมืองนะคะเป็น ร้านในอำเภอนะคะร้านอยู่ในอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็เป็นร้านไม่ใหญ่นะคะพี่ต่ายทำคนเดียวนะคะไม่มีลูกน้องนะคะถามว่าลูกค้าเยอะไหมนะคะก็เรื่อยๆนะทุกคนไม่ได้เยอะหรือว่าไม่ได้น้อยนะคะ ถามว่าได้เป็นกอบเป็นกำไหมก็ไม่นะทุกคนไม่ได้เป็นกอบเป็นกำก็คือได้แค่แบบ เลี้ยงชีพไปวันๆนะคะ อ่ะได้เวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเอาช่อผมของเรามาดีกว่านะคะจากที่เราฟอกหนึ่งรอบนะคะผมเราก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคน มันไม่ได้น้ำเงินแล้วนะคะมันก็จะเป็นออกเป็นเขียวอย่างนี้นะคะออกเป็นเขียวแบบนี้นะคะ นี่นะ อ่าแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลงสีกันนะคะเดี๋ยวเราจะมามาดูกันนะคะว่า สีที่พี่ต่ายเลือกนะคะมันจะใช้ได้ไหมนะคะอ่ะมาค่ะสีแรกที่พี่ต่ายจะเลือกใช้นะคะก็คือเจ็ดทับสี่สามนะคะตัวนี้เป็นของดิปโซ่นะคะทุกคนเจ็ดทับสี่สามนะคะอันนี้ก็จะออกเป็น บรอนซ์เข้มประกายทองแดงนะคะ อ่าก็จะออกเป็นส้มๆแบบนี้นะคะทุกคนนี่นะคะ อ่า ตัวที่สองนะพี่ต่ายเลือกใช้อ่าแปดสามสามนะคะแปดสามสามเป็นบรอนซ์ประกายทองนะคะทุกคน อ่าบรอนซ์ประกายทองนะคะตัวนี้นะ อ่าแล้วตัวที่สามนะคะก็จะเป็นสีเทานะคะ พี่ต่ายจะใส่สีเทาเพื่อเพิ่มความหม่นนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะได้ไหมนะมันจะสำเร็จไหมคะ นี่คือฐานผมของเรานะคะ นี่คือฐานผมนะ พี่ต่ายเลือกใช้ไฮเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เราจะเริ่มจากสี ตั้งต้นก่อนนะสีตั้งต้นเราจะใช้สีนี้นะคะ เราจะใช้แปดสามสามเป็นสีตั้งต้นนะคะ อ่า แปดสามสามนะพี่ต่ายจะใช้สองส่วนนะแปดสามสามพี่ต่ายใช้สองส่วนนะคะ อ่ะแปดสามสามใช้สองส่วนนะ แล้วก็เจ็ดสี่สามนะคะ ต้องดูก่อนนะคะอันนี้มันนานแล้ว เจ็ดสี่สามหรือเปล่า นี่เป็นเจ็ดสี่สามนะคะ เอฟ พี สิบเก้านะคะของ Ipso นะคะ อันนี้พี่ต่ายจะใช้อ่า หนึ่งส่วนนะคะ โอ้นี่สีมันแบบ สีมันนานแล้วนะทุกคน หนึ่งส่วนอันนี้ก็เท่ากับ สองส่วนนะคะ เอาจริงนะทุกคน อันนี้มันรูใหญ่ อีตัวดิปโซ่เนี่ย มันรูใหญ่กว่าฟาเกอร์นะคะ มันก็ออกมาเยอะนะคะ ก็เท่ากับ คิดว่าก็สองส่วนนะทุกคน เป็นเจ็ดสี่สามก็เท่ากับสองส่วนอันนี้นะทุกคน ส่วนหนึ่งของเจ็ดสี่สามแต่ก็เท่ากับสองส่วนของฟาเกอร์นะคะ งงไหม เอาเป็นว่าเจ็ดสี่สามก็สองส่วนนะทุกคน แปดสามสามสองส่วน เจ็ดสี่สามสองส่วนนะคะ แล้วสีเทานะคะ แม่สีเทานะคะ แม่สีเทาเราจะใช้ไปหนึ่งส่วนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะใช้ ไฮ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลงเลยนะคะทุกคน อืม อ่ะโอเคค่ะ เราจะทิ้งเวลา สามสิบ นาทีนะคะ อ่ะทุกคน พอลงสีเสร็จนะ พี่ต่ายทิ้งเวลาแบบยาวเลย เพราะว่าพอตอนลงสีเสร็จอะ ลูกสาวพี่ต่ายอะบอกว่าให้พาไปทำธุระนะคะ ให้พาไปทำธุระนะคะ พี่ต่ายก็เลยลืมว่าพี่ต่ายลงสีชอบผมไว้นะคะ ก็เลยผ่านทิ้งเวลาไปนานเลย ชั่วโมงกว่าเลยทุกคนอะสีที่ออกมานะคะ หลังจาก พี่ต่ายทิ้งเป็นเวลาชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ ทุกคน ก็ออกมาเป็นสีแบบนี้ทุกคน นี่นะคะ มันจะออกเป็นส้มๆอ่ะทุกคน สีออก ออกอ่าเป็นส้มๆเหมือนสีสนิมอะทุกคนในกล้องอาจจะเป็นแดงๆนะแต่ว่าข้างสีจริงมันจะไม่ไม่แดงแบบในกล้องนะคะทุกคนสีจริงมันจะออกเป็นแบบ เป็นส้มอ่ะเป็นส้มส้มน้ำตาลส้มๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงอีกอีกรอบหนึ่งนะคะเราจะมาเพิ่มอีกสูตรหนึ่งนะคะเอาเข้าไปนะคะเพื่อจะให้มันแบบเป็น เทาเลยคงไม่ได้นะคะอาจจะเป็นแบบน้ำตาลเทาเลยอย่างนี้นะคะทุกคน น้ำตาลหม่นอย่างนี้นะอาจจะอาจจะพอได้นะแต่ก็ไม่รู้นะคะต้องลองดูก่อนนะคะโอเคสีแรกนะสูตรสองนะคะสีแรกที่พี่ต่ายจะใช้นะคะก็คือเก้าหนึ่งเก้าทับหนึ่งนะคะอันนี้เป็นของฟาเกอร์นะคะแล้วก็ศูนย์ทับศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์ทับศูนย์ศูนย์ของฟาเกอร์เช่นกันนะคะ แล้วก็แม่สีน้ำเงินนะคะของฟาเกอร์เช่นกันนะคะ แต่จะเริ่มที่ สีตั้งต้นนะคะทีนี้พี่จะพี่ต่ายจะเอาสีสว่างเป็นสีตั้งต้นแล้วนะคะ อ่ะสีตั้งต้นนะพี่ต่ายจะใช้สองสองสองส่วนนะคะ อืมสีตั้งต้นพี่ต่ายจะใช้สองส่วนนะคะ แล้วสีรองนะคะสีรอง สีรองพี่ต่ายจะใช้หนึ่งส่วนนะคะ สีรองพี่ต่ายจะใช้หนึ่งส่วนนะคะ อ่ะแล้วพี่ต่ายจะเติมแม่สีน้ำเงินไปอีก นิดเดียวนะคะทุกคนนิดเดียวจริงๆ นี่นะคะ นิดเดียวเพื่อไปฆ่าไหลไหลส้มนะทุกคน อ่ะ พี่ต่ายจะใส่เป็นไฮเก้าเหมือนเดิมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลงกันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่ต่ายทิ้งเวลาไว้สามสิบนาทีนะคะ อ่าแล้วนี่ก็คือสีที่เราได้นะคะหลังจากที่เราลงรอบสองนะคะแล้วทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะก็จะได้สีประมาณนี้นะทุกคนนี่นะคะก็จะออกเป็น เหมือนน้ำตาลหม่นๆอยู่นะคะทุกคนนะว่าไหมหม่นไหมทุกคน <laughs> เป็นสีแบบนี้ไหมนะคะที่ที่ต้องการนะคะพี่ต่ายก็ไม่แน่ใจนะคะนี่คือสิ่งที่ที่พี่ต่ายทดสอบแล้วมันได้ออกมานะทุกคนแต่ถ้าใครนะคะมี มีสูตรที่ลงรอบเดียวแล้วได้ออกมาเป็นน้ำตาลเทาเลยนะคะก็ก็ มาแชร์มาแชร์ให้ให้รู้ให้พี่ต่ายรู้บ้างนะคะทุกคน นี่นะคะ อ่ะ ก็คือรอบแรกนะคะรอบแรกคือพี่ต่าย ลงสีสูตรสูตรแรกนะคะทิ้ง จริงๆพี่ต่ายจะทิ้งไว้สามสิบนาทีนะทุกคนแต่ก็มันก็เลยเวลานะเป็นชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะพอ สีรอบแรกที่ได้ออกมานะก็จะเป็นออกเป็นอ่าเป็นสีสนิมนะคะสีสนิม อ่าน้ำตาลออก สนิมนะคะเหลืองๆนะคะ ก็ พี่ต่ายก็มาลงอีกรอบสองนะคะมาลงอีกรอบสองก็จะได้ออกเป็นสีนี้นะทุกคนนะก็จะได้หม่นประมาณนี้นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ อ่ะพี่ต่ายก็ไม่แน่ใจว่าสีที่ น้องเขาต้องการเป็นสีแบบนี้ไหมนะคะหรือว่าถ้าเป็นหม่นเทากว่านี้ก็ ก็คงต้องปรับให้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 ออกมาออกมาเหลืองอะค่ะออกมาแบบให้ให้ฐานผมอ่อนที่สุดอะลงสีลงสู่สีเทามันก็จะง่ายนะคะอ่ะถ้าใครชอบสีนี้นะคะก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สูตรที่พี่ต่ายให้ไปนะก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะทุกคน อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็พี่ต่ายก็ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ต่ายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะพี่ต่ายก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ